ปั๊มพีที สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็ มาล่วงหน้ามาหลวงตาท่านอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ได้มาล่วงหน้านิดหนึ่งดูบรรยากาศของพี่น้องชาวเชียงรายต้อนรับ นมัสการหลวงปู่นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดูนะครับพี่น้องเจ้าหน้าที่ ทุกคน ก็เตรียมการอยู่นะครับ ที่จะรอรับหลวงตา ให้ดูบรรยากาศนะครับพี่น้องญาติธรรมที่มารอถวายน้ำขนมนมเนยมารอหลวงตาอยู่ตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับ ตั้งหน้าตั้งตารอเนี่ยชะเง้อมองดู สวัสดีครับทุกท่านทุกคนนะครับ ก้องสุริยาชาแนลนะครับติดตามหลวงตาบุญชื่นด้วยนะครับได้บุญเป็นสะพานบุญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ อันนี้บรรยากาศพี่น้องเชียงรายนะครับศรัทธาธรรมสูงส่งมาก แรงกล้าจริงๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่พี่น้องเชียงรายใจดีใจดีครับพี่น้อง นี่หลวงตาเจ้าหัวให้หน่อยสวัสดีครับลูกสวัสดี นะหลวงตาโจ้หัวให้หน่อยเอาแรงๆเนอะ บอกหลวงตาลองแรงๆเนอะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยตัวน้อยบอกว่าเอาหลวงตาเอาแรงๆหน่อย <laughs> นี่นะครับ ไม่มีช่องว่างครับไม่มีช่องว่างนะให้ดูบรรยากาศเลย ตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องเนี่ยสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับแม่นะอนุโมทนาบุญด้วยสาธุ มารอหลวงตาตั้งแต่เช้าแน่ๆเลยครับตั้งแต่ ผมคิดว่าน่าจะมาลองแต่เมื่อวานนะคิดว่าหลวงตาคงจะมาถึงเมื่อวานแต่หลวงตาคนเยอะญาติโยมเยอะมาไม่ถึงเมื่อวานนี้นะครับท่านก็เลยเข้าพัก จำวัดก่อนตอนนี้ก็ผ่านเชียงรายเราแล้วนะครับพี่น้องมันตั้งหน้าตั้งตารอนานทีน่าจะเห็นพระธุดงค์มาให้เราได้ กราบไหว้นะครับผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วเขาบอกเห็นแล้ว อยู่ไหนโน่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไกลๆนะครับไกลๆ เดี๋ยวผมจะลงไปดูบรรยากาศข้างล่างก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยขยับนิดหนึ่งเพราะว่า รถนี่จอดอยู่ไกลนะครับ
แต่พี่ต้องนั่งรถผมไป
นะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊ม นะเดี๋ยวที่ปั๊มก็ได้
ปั๊มข้างหน้าเหรอ
ปั๊มพีที เดี๋ยวผมลงก่อน จะก็ได้ดูบรรยากาศ สดๆไม่สดแล้วครับอันนี้เป็นคลิปท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไล่เรียงจากที่ หลวงตาก่อนนะครับดูก่อนนะดูพี่น้องประชาชนถ่ายรูปกันทุกคนเลย สวัสดีครับ ใกล้จะถึงแล้วโอ้น่ารักจังเลยโอ้ต้อง
อุ้ยตายละมาก่อนเวลาด้วย
สัมภาษณ์หน่อย รอหลวงตาตั้งแต่กี่วันแล้วเนี่ยกี่วันมาแล้วลูกกี่วันมาแล้วเมื่อวานมารอเปล่า เมื่อวานมารอไหมไม่รอรอเดี๋ยวต้องตามมาแล้วพนมมือรอเลย มาแล้ว
เข็นของไว้หน้าอกครับ เรียนรอเลยครับ
หลวงตาเข้าหัวให้หน่อย <laughs>
พกมารอติดน้ำหวานติดเฟอร์รี่เลยน้ำหวานรอติดเฟอร์รี่นะ
ครับวันนี้จะดูบรรยากาศนะครับพี่น้องประชาชนรอรับหลวงตาเรียบร้อยนะครับวันนี้เรียบร้อยมาก อันนี้วางซ้อนกันก็ได้นะครับยกไม่ได้วางซ้อนกันก็ได้นะครับ อันนี้พวงมาลัยยกไว้เลยคุณพ่อยกไว้เลยครับ ให้แนะนำนะครับ
นั่งถ้ายกไหวยก
ค่ะถ้ายกได้ยกถ้ายกไม่ได้ซ้อนกันก็ได้นะแม่นะหลายสิ่งหลายอันยกจับประคองไว้ก็ได้นะ อันนี้วางซ้อนกันก็ได้นะครับยกไม่หมดจ้าอันนี้วางไว้เลยลูก หนูวางไว้นี่
เอาไว้ข้างหลังอย่าติดตัวไว้นะครับ
จ้าหนูวางไว้นี่นะอันนี้ถวายได้ทั้งสามอันถ้าหนูยกอันนี้หลวงตาคอให้ไม่ข้างล่างไม่ได้ถูกไหม
ไม่อันนี้จะถวายส่วนตัวก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวจับเลยจับไปติดกันไว้ลูกจับติดไว้นะ นั่นแหละสาธุลูก เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มารับนะ
เทน้ำยกรอเลยนะครับยกรอเลย ยังไม่ต้องก้มกราบนะครับ
อันไหนที่มันหนักมันเยอะก็ไม่ต้องยกนะครับจับประคองไว้นะรวมกันไว้ทั้งน้ำมนต์น้ำมงคลด้วยนะอันนั้นด้วยลูกอันนั้นด้วยจ้าจับติดกันเลยข้างบน ติดข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็ได้นะ หมวกอย่าลืมถอดนะครับ อันไหนยกได้ก็ยกถ้ายกไม่ได้จับประคองไว้นะครับหลวงตาเคาะให้แล้วค่อยพนมมือสาธุนะครับ อยู่บรรยากาศข้างในนะ
วันนี้บอกค่อยฮ้อนเท่าใดมีต้นไม้ข้างทาง ยกรอเลยค่ะโทรศัพท์เก็บกันเลยนะเจ้าเนอหลวงตาได้ถึงแล้วเก็บเลยนะ
บรรยากาศเช่นนี้นะครับพี่น้องเป็นแบบนี้เยอะๆอย่างนี้ผมวิ่งไปแล้วน่าอยู่ประมาณสัก กิโลกว่าๆ2 กิโลนะครับแล้วผมก็ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ มา ดูช่วงที่ท่านพักเบรกให้ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ท่าน เบรกของท่านเองนั่นก็คือว่าท่านจะซึมยานะครับเมื่อฉันยาเมื่อเช้านะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ ผ้าปูเรียบๆหน่อยนะครับหลวงตาจะได้ไม่สะดุดนะระวังซิปด้วยนะครับระวังซิปด้วยนะระวังซิปของมีคมนะครับระวังให้มากๆด้วยนะครับ ปูเรียบๆหลวงตาจะได้ไม่สะดุดนะครับ ยกน้ำประคองไว้เลยนะครับยกขึ้นไว้เลยครับ กระเป๋าสตางค์เอาออกนะครับกระเป๋าสตางค์พวงกุญแจออกนะครับพวงกุญแจ
แจเก็บครับ
เก็บเลยครับเก็บเลยยกน้ำรอนะครับยกน้ำรอ
รอเลย
ยกน้ำตัวนั่งตัวตรงๆนะครับนั่งตัวตรงๆ
ป้ายร้านไม่เอา
เก็บไปครับเก็บไปครับ
เก็บป้ายร้านไม่
นั่งตัวตรงๆนะครับนั่งตัวตรงยกน้ำรอเลยนะลูกนะดอกไม้ด้วยดอกไม้ด้วยจ้าดอกไม้ อันนี้ยกไม่ได้ติดกันไว้กันเลยนะตั้งไว้แล้วจับไว้เดี๋ยวหลวงตาคล้องให้ค่อยพนมมือสาธุนะครับ อันนี้อย่าลืมยกขวดน้ำนะพี่นะครับยกไว้เลย
ยกของประเคนรอครับอธิษฐานในใจนะครับ ก็เสร็จแล้วไปกราบนะครับต้องก้มกราบนะครับ
อันนี้คือเป็นบรรยากาศเช่นนี้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมโน่นยาวตลอดนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับคือเส้น ที่จะผ่านเมืองตัวเมืองเชียงรายนะครับ วันนี้เรียบร้อยนะครับวันนี้เรียบร้อยเจ้าที่ก็คงไม่เหนื่อยนะครับเจ้าที่ก็คงไม่เหนื่อย
กระเป๋าเงินเอาไว้ด้านหลังนะครับ
เคนรอเลยครับประเคนรอเลย
ยก โอ้โหโอ้โหนี่ตัวน้อยตัวน้อยครับ นั่งธรรมดานะแม่นะไม่ต้องเร่งรีบอย่าลืมยกน้ำด้วยนะครับลูก ยกน้ำขวดนี้ด้วยค่ะยกน้ำจับน้ำถวายหลวงตานะครับ จับน้ำถวายหลวงตาครับ
ประเคนรอเลยนะครับ ไม่ต้องก้มหัวนะครับไม่ต้องก้มกราบนะครับเคนรออย่างเดียวนะครับ
นั่งตัวตรงๆนะครับ ได้ครับได้ยกน้ำรอเลยครับคุณพ่อยกน้ำถวายนะครับ อันนี้ถ้าหลายอันวางซ้อนเลยนะครับวางซ้อนกันเลยนะครับ
วางซ้อนเอามือจับไว้เลยครับ ยกรอเลยครับยกรอเลย
ยกน้ำรอเลยนะครับ
มือจับเลยครับ ไม่ต้องก้มกราบครับ
อันนี้คุณแม่ป่วยนะครับคุณแม่ มีอะไรจะถวายคุณแม่
เอาไว้ให้คุณยายเป็นก็ไป
ยกประเคนรอเลยนะครับ
คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับระวัง สำรวมนิดหนึ่งครับคุณผู้หญิงครับสำรวมนิดหนึ่งนะครับห่างๆหน่อยครับ ก็ต้องให้คำแนะนำนะครับ
ถ่ายรูปนะครับแนวด้านหลังนะครับห่างๆนะครับ เคนรอเลยครับประเคนรอเลยครับ เก็บกระเป๋าตังค์ไว้หลังครับเก็บกระเป๋าตังค์ไว้ข้างหลังครับประเคนรอเลยครับ ประเคนรอเลยครับประเคนรอเลยครับ
คุณแม่ยกไม่ได้จับไว้เฉยก็ได้ครับคุณแม่จับไว้เฉยก็ได้นะครับไม่ต้องยกจับไว้
ย้ายเอามือจับไว้สองเบื้องเลยครับ
จับไว้สองข้างสาธุครับนั่งตัวตรงๆนะครับนั่งตัวตรงๆ
เคนรอเลยครับ
หลวงตามาถึงแล้วนะครับจับน้ำรอเลยนะครับ
เคนรอเลยครับ
ใจเย็นจ้ะใจเย็นใจเย็นนะครับ
กราบครับต้องก้มกราบครับ
ใจเย็น ใจเย็นจ้ะยกไปเคนของถวาย
ของครับประเคนของครับต้องก้มกราบครับ
อันนี้ จับน้ำไว้ครับจับน้ำถวายนะครับเอาแมสออกเอาแมสออกลูกเอาแมส
เกณฑ์ของรอเลยครับ
วันนี้เช้านี้ให้ดูยาวนะครับแล้วก็ อีกที่หนึ่งก็โน่นละครับหลังเที่ยงนะครับพี่น้อง หลังเที่ยงค่อยดูนะครับหลังเที่ยง ยกไหวไหมยกไหวก็ไม่ยกไหวจับไว้ก็ได้นะครับจับตั้งไว้ธรรมดาก็ได้นะครับแล้วมือประคองไว้นะประคองของถวายนะครับ
เอามือประคองไว้ครับมือประคองไว้ครับ
ถ้ายกไม่ได้ก็ไม่ต้องยกครับมือประคองไว้ลูกมือประคองไว้ สาธุครับ
ยกประเคนรอเลยครับยกประเคนรอเลย
ถ้ายกได้ยกถ้ายกไม่ได้มือจับไว้นะหลวงตาไปแล้วค่อยอนุโมทนาสาธุนะครับ แปรงเอาเก็บตังค์เก็บเลยครับใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าครับ
เอาใส่กระเป๋าครับตังใส่กระเป๋าครับ
ใส่กระเป๋าเลยครับ ใส่กระเป๋าเลยครับไม่พนมมือนะครับโอเคสาธุครับ ไม่ต้องถวายตังหลวงตานะครับถวายน้ำหลวง
เคนรอเลยครับ
หยิบน้ำรอเลยแม่หยิบน้ำรอคุณแม่ยกน้ำถวายหลวงตานะครับอันนี้ซ้อนกันเลยลูก
ประเคนของเนาะ
ประเคนของซ้อนกันเลยลูก
เอามือจับสองอันเลยมือจับสองอัน
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
พอ
มีคุณผู้หญิงท้องคุณผู้หญิงท้อง แล้วดอกไม้จะไปคล้องคอไม่เสื้อแขน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุครับสาธุ มี ญาติธรรมตามมาส่งนะครับช่วย นะครับ อันนี้ก็มีคนท้องนะหลวงตา เมตตาพิเศษนะครับคนท้อง
เห็นของร้อนเลยนะครับต้องก้มกราบนะครับ
อันนี้มีผู้บาดเจ็บนะครับ ผู้ป่วยนะครับสาธุสาธุ ดูนะครับอันนี้ยังไม่สิ้นสุดถนนนะครับยัง คงเป็นเช่นนี้ตลอดเมืองครับน่าจะตลอดเมืองเชียงรายนะครับพี่น้อง สาธุชนทุกคนนะครับที่มารอในยาวตลอดเลยครับ เพราะจากนี้ไปที่ผมนี่เดินมายังไม่ถึง300 เมตรเลยนะครับที่ผมไปประมาณเกือบ2 กิโลนะครับกิโลกว่านะจะเป็นเช่นนี้นะครับพี่น้องครับทุกคนครับ อนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะครับ
รอเลยนะครับ
ถ้ายกไม่ไหวไม่ต้องยกวางตั้งไว้แล้วมือจับไว้นะพี่นะ มือจับไว้โอเคครับสาธุครับ อันไหนถ้ามันหนักมันยกไม่ได้ก็ไม่ต้องยกนะครับวางแล้วมือประคองไว้กระเป๋าอ้อมไปข้างหลังเลยนะแม่นะ
เย็นรอเลยครับเย็นรอเลย
ยกไม่ได้มันก็วางซ้อนกันก็ได้ครับวางซ้อนกันก็ได้ใจเย็นๆครับไม่เป็นไรถ้ายกไม่ได้ก็จับซ้อนกันก็ได้ ถ้ายกไม่ได้ก็มือจับไว้แล้วหลวงตาเขาให้ค่อยพนมมือสาธุนะครับ ระวังแว่นด้วยนะครับเดี๋ยวหลวงตาเคาะครับ อันนี้ซ้อนกันเลยก็ได้นะครับไม่ต้องยกก็ได้นะครับซ้อนกันเลยซ้อนกับน้ำด้วยนะครับพ่อ ครับแล้วก็จับไว้นะเดี๋ยวหลวงตามาเขาให้ค่อยพนมมือสาธุนะครับ จับไว้นะครับครับผม อันนี้ติดกันไว้ไม่ต้องยกก็ได้ครับไม่ต้องยกจับของทั้งหมดเลยจับของทั้งหมดเลยครับ
จับหมดเลย
ครับ ไม่ต้องกราบครับจับของถวายเลยครับจับของถวายด้วยครับ
ครับ
จับของถวายเลยครับ อย่าลืมจับของถวายนะครับจับไว้รอเลยจ้ะท่านมาถึงแล้วจับไว้รอเลยนะเดี๋ยวไม่ทันนะ ยกเลยยกเลยยกเลยครับสาธุครับ เร็วๆวางเร็วๆครับวางเร็วครับเดี๋ยวไม่ทันนะ นั่งตัวตรงๆตัวตรงๆ
ต้องก้มมาครับ เห็นรอเลยครับต้องก้มกราบนะครับต้องก้มกราบนะครับ
อันนี้ไม่ซ้อนกันไว้อันนี้ซ้อนกันไว้ครับซ้อนกันไว้ถ้าเยอะๆนะครับ
ในนี้ไม่มีเงินนะคะ มีนะขอบคุณค่ะ
มีซิปไหมมีซิปไหม ไม่มีครับ
เคนรอครับประเคนรอครับ
ต้องดูเสื้อผ้าให้หลวงตาด้วยนะครับ กระเป๋าสะพายกระเป๋าสตางค์หลวงตาไม่เคาะนะครับอันนี้เป็นน้ำมนต์หรือน้ำดื่มวางติดเลยครับติดกันเลยไม่ต้อง
เคนรอครับ
ครับ อย่าลืมยกของไม่ทันนะครับยกของถวายนะครับ
เก็บกระเป๋าครับเก็บกระเป๋าครับกระเป๋าไว้หลังครับบ่ต้อง
ธรรมดาเอารีบวางโทรศัพท์เลย อนุโมทนาวางโทรศัพท์เลยเดี๋ยวตีมือหักเลยเนี่ยคนห้วยสักเนี่ย
เคนรอครับประเคนรอครับ
เธอคนบ้านด้วยกัน
นี่ต้องอย่างนี้นะฮะ
ห้วยสัก
เคนรอครับ
สายบุญตัวจริงฮะมากันหลายวันเลย
คนบ้านห้วยสักโน่นเหรอ
อยู่บ้านห้วยสักนี่มาหลายวันแล้วแม่
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
จำหน้าได้เลย
บ้านห้วยสักก็ เริ่มใส่ศรัทธาหลวงตาเพราะว่าไม่คาดฝันว่าหลวงตาจะเข้าพักที่ในหมู่บ้านนะครับเข้าไปลึกประมาณ เกือบ2 กิโลนะครับ
เคารพกติกาบ้านเมืองดี
อันนี้กระเป๋าสะพายไม่เหยียบนะลูกนะ
กระเป๋าเก็บเลยครับกระเป๋าท่านไม่เหยียบหนู
จ้า นั่งตัวตรงๆนะครับ
ประเคนรอครับประเคนรอครับ ไม่ต้องก้มกราบนะครับ
ตากล้องระยะห่างนิดหนึ่งนะครับถ้าใกล้ต้องเบี่ยงทางนี้นะครับเหมือนผมนะ
ไม่ต้องก้มกราบนะคะแค่น้อมหัวก็พอ
ระวังโทรศัพท์หลวงตาเหยียบนะครับถอยหลังนะครับ
เคนรอครับประเคนรอนะครับ
ประเคนรอเลยค่ะประเคนรอเลย
ประเคนของรอเลยนะครับ
ในนี้ไม่มีปัจจัยใช่ไหม
อันนี้ถวายหรือจะเคาะครับ
ข้อครับ
เคาะนะบอกหลวงตาด้วยนะบอกว่าเคาะนะขอเป็นมงคลนะครับ
เคนรอเลยครับประเคนรอเลยครับ
ดูพี่น้องอยากถ่ายรูปนะครับอย่าลืมยกของถวายครับ
มือจับของครับมือจับของครับ
เดี๋ยวรอชมกัน
ยกของถวายนะครับจับของถวายนะอันนี้จับไว้ก็ได้ถ้ายกไม่ได้จับไว้นะเดี๋ยวหลวงตาไปค่อยอนุโมทนานะครับ
ไม่ต้องก้มกราบนะครับ
นั่งตัวตรงๆครับ
ทีมงานยังไม่ไป
หลวงตาระวังอันนี้นะครับ
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจนะฮะมาสักครู่นี้ก็หลวงตาก็เข้าไป
เห็นนะครับ
พักเท้านะฮะตรงนั้นนะฮะก็ได้รับความ อำนวยความสะดวกจากอาจารย์สุวิทย์และก็ หลายๆคน แต่วันนี้ก็มาเดิน
เห็นรอเลยครับ
ไม่ได้ถือตัวอะไรเลย
หมวกถอยหลังนะครับเอาหมวกไว้ข้างหลังแม่เอาหมวกไว้
ประเคนของรอเลยครับ เอาวางบนนี้ครับเอาวางบนแล้วก็มือ
ครับ เสียเวลาโอ้วัดหูนบ่โอ้ครับ ผมก็ว่ายันโยมทานะ ยันโยมทาแล้วก็ปู่มันนี่ไป วันโกนพร้อมในมื้อนี้เนาะ เหรอบ่อันโยมไหมทาไหม บ่อันโยมที่ท่าตามทางนะ
ต้องก้มกราบครับต้องก้มกราบครับ
ครับแล้วก็มื้อนี้วันโกนปู่ได้มื้อนี้ เมื่อกี้วันโกนปู่พร้อมนะครับโยมหลายมื้อนี้
ต้องบอกเลยว่าแม่ภาพบรรยากาศอย่างนี้
ยกของไว้ครับยกของไว้ครับวางครับเดี๋ยวรอหลวงปู่พ่อเจ๊รับ
หาซื้อไม่ได้นะฮะ ความศรัทธาของคนที่มีต่อของไทย
มากราบ
เมื่อกี้หลวงตาท่านกำชับ ฝากบอกว่าพอดีมีญาติธรรมจะมาถวายนะครับเครื่อง ฟังนะครับเครื่องฟังหูนะหูฟังนะครับ ข้างหน้านะครับท่านก็บอกว่าถ้ากลัวจะญาติธรรมรอเยอะ ใช้เวลาเยอะ ท่านคงไม่ได้แวะเข้าไปนะครับวันนี้ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้อง ญาติธรรมที่
ครับยกของครับ
อยากจะถวายนะครับเป็นบุญแล้วครับที่คิดในใจเป็นกุศลก็เป็นบุญแล้วนะครับ
ก้มกราบนะครับ
นั่งถอยห่างผ้านะครับไม่งั้นท่านเหยียบไม่ได้นะครับถ้าใกล้ชิดตัวท่านเกินไปนั่งเหยียบไม่ได้นะครับถอยห่างนะครับนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงจ้ะ
ยกไว้นะครับไม่ต้องก้มกราบครับนั่งลงครับ
ถอยห่างผ้านิดนึงถอยห่างผ้าไม่ต้องก้มตัวนะครับ ไม่ต้องก้มตัวเดี๋ยวท่านเหยียบให้ผ้าให้ไม่ได้นะตัวตรงๆนะครับ อันนี้กลับข้างเดี๋ยวท่านสะดุดเคยสะดุดแล้วเมื่อวานกลับข้างให้หน่อยอย่างนี้จ้าอย่างนี้แหละโอเคอย่างนี้
โอ้โห บอกเลยว่า ความตั้งใจจริงๆ
ยังอีกยาวครับพี่น้องยังเนี่ยนะฮะตัวเมืองเชียงรายอยู่ข้างหน้านะครับที่เลี้ยวขวานะ
มีพระคุณเจ้ามานั่งเดี๋ยวพี่สุริยากำลังเข้าไปถามนะว่า
พระอาจารย์กี่พรรษาครับ
7 พรรษาครับ
อ๋อ7 พรรษาครับ7 พรรษาปู่
นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งนั่ง
หัวเจ็ดยอด
นั่งครับนั่ง
เจ็ดยอดตรงนี้ครับ ตรงในเนี่ยครับ ครับ โอ้โมทนาหลวงตาปี55ครับ ครับ สาธุหลวงตานะเดี๋ยว ขอกราบนะครับขอกราบหลวงตา ครับ
อนุโมทนาสาธุนะ ครับ และนี่คือบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ
เสื้อวางให้เรียบนะครับเสื้อวางให้เรียบเดี๋ยวสะดุดนะครับ ถ้าไม่เรียบร้อยไม่เหยียบนะครับระวังนะระวังนะ
ยกของรอเลยนะครับ ต้องก้มกราบนะครับ
แม่เอาวางซ้อนกันอย่างนี้แล้วมือจับอย่างนี้ไว้นะเดี๋ยวหลวงตาเคาะให้แล้วค่อยอนุโมทนาบุญนะแม่นะ จ้าสาธุครับ
ประชาชนจะนั่งรอกันตลอดเส้นทางจริงๆนะฮะ เรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะเหมือนเดิมจากสภ.
เฮ้ย ถ่ายรูปเพื่ออาจารย์กูหน่อยเร็ว
มารับตั้งแต่
ไม่ต้องใกล้ผ้านะครับหลวงตาเหยียบให้ไม่ได้นะครับถอยนิดนึงถอยห่างจากผ้านิดนึงนะครับประมาณสักศอกหนึ่งนะครับไม่ต้องก้มนะหลวงตาเหยียบผ้าให้ไม่ได้นะครับ นี่บรรยากาศ อันนี้สองอันไม่ต้องยกนะครับจับประคองไว้นะแม่นะจับประคองจับของประคองไว้หลวงตาคล้องให้ค่อยพบอนุโมทนาสาธุนะ โอ้โทษ
ยับโอเลยครับแม่ครับ
จับน้ำรอเลยนะครับหลวงตามาถึงแล้วนะครับ หลวงตามาถึงแล้วจับของรอเลย
ไม่ต้องวางนะครับไม่ต้องก้มกราบนะครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆหลวงตามาถึงแล้วนะ ผ้าโพกหัวไว้ข้างหลังนะครับผ้าโพกหัว ผ้าโพกหัวครับไว้ข้างหลังเลยครับจับน้ำถวายจับน้ำถวายครับ จับน้ำถวายครับจับน้ำจับนมถวายนะ
เชียงรายเนี่ยนะครับตั้งแต่ มีอาสาสมัครเนี่ยผมสยามภูมิใจเนี่ย
ครับยังเป็นเช่นนี้ไปตลอดนะครับทุกเส้นทางนะครับพี่น้อง ให้อนุโมทนาบุญแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ผมก็ได้มาอยู่ใกล้หลวงตานะครับแล้วก็ช่วย อนุโมทนา